สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถครอบครัวน่าใช้ 1 คัน สภาพงามๆ1ใน100 เดิม หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำชุดแต่งมอนดูโรครับ รอบคันสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์มากๆครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบครับ กับ Honda CRV ปี 2011 2.4 ไม่ชนไม่แก๊ส 379,000 บาท ราคานี้นะครับ 7-8,000 ผ่อนได้โดยประมาณ สมาชิกที่กำลังหารถครอบครัว เน้น Honda CRV ตัวนี้สภาพสวยมากๆ ใครสนใจไปเช็คชมดูรถที่มินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อย คันนี้สภาพงามมากๆนะครับ ทั้งคันเลยบอกว่าแจ่มจริงๆครับ เท่าที่เช็ค ใต้ท้องด้านในด้านนอกทดลองขับ สวยหรูตัวท็อปครับ ภายในระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ท่านที่กำลังหารถใช้งานราคานี้สภาพนี้ลองเช็คได้เลยครับว่า ที่อื่นขายเท่าไหร่นะครับ และสภาพได้เท่านี้หรือเปล่า คันนี้สวยคัดและเช็คมาเรียบร้อย ท่านอยู่บ้านไกลนะครับ แอดมินคัดให้เช็คให้ดูแลให้เรียบร้อย จัดส่งได้ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอน คันนี้สวยมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหา Honda CRV นะครับ คันนี้เป็นเจนที่ 3 นะครับ ปี 2011 หน้าเดิมท้ายเดิมสวยพร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีการโอน การันตีโครงสร้าง การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถพร้อมใช้มากๆนะครับ สวยมากครับคันนี้ มาชมมาเช็คดูได้ครับ เตรียมเงินเตรียมตัวมาจากบ้านได้เลย รถสภาพนี้ราคานี้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัว เน้น Honda CRV ขับ 4 ไปได้ทั่วไทย ขับได้ทั่วไทย ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง แน่นทุกอย่างครับ ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตร เท่าที่เช็คในเล่ม ตอนนี้น่าจะเป็นมือที่ 3 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คได้เลยครับ ไปทดลองขับเลยครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ และก็ใช้ กลางๆนะครับ ถือว่าใช้กำลังดี ไม่มา 200,000 สภาพเรียกว่าไม่ชน 2 เจ้าของดูแลดีมากๆ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจมาเช็คชมดูได้ครับ คันนี้สวยฝากไว้พิจารณานะครับ คันนี้มีคนถามเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครมาดูนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่าคุ้ม ถ้าติดตามช่องนี้อยู่นะครับ เช็คไม่เป็นคัดไม่เก่ง เราเช็คให้เราคัดให้นะครับ อันดับแรกที่ผมคัดรถ ผมคัดโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำอันนี้สำคัญครับ เพราะว่าดูแลและแก้ไขยากมากๆ ผมไม่ซื้อมาขายแน่นอน เจ็บหัวปวดตัวปวดหัวครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นๆครับ ช่วงล่างไม่มีเยิ้ม ไม่มีดังครับ ห้องเครื่องใต้เครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อยครับ ยางมิชลินดอกเต็มใช้ได้ยาวมากๆนะครับ รถสภาพนี้นะครับ คุ้มหรือไม่สมาชิกลองตัดสินใจนะครับ ชุดแต่งมอนดูโลนี่ไม่แต่งเองครับเป็นหมื่นหลายหมื่นเลยนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ การันตีเลยครับ ว่าใครได้ไปงามแน่นอนสีขาวมุกนะครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ มาชมมาเช็คดูได้มีนบุรีครับ จะส่งทั่วไทย